นำวันนี้ครับผม มาแนะนำเมนูครับ นี่เลย นี่เลย เมนูนี่เลยครับ นี่ นี่เลยครับ เมนู นี่เลยครับ แกงสายบัวครับวันนี้ นี่เลยครับ ลงเก็บสายบัวกันเลยครับ วันนี้ เมนูแนะนำครับ แกงสายบัวครับวันนี้ นี่เลยนี่ แกงสายบัวกันเลยทีเดียว ได้ปลาช่อนเช้านี้มาหนึ่งตัวครับ ติดเบ็ด ตายคาเบ็ดหนึ่งตัว วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเลยครับ เมนูแกงสายบัวครับ เก็บสายบัวไปแกงครับ นี่นะครับ นี่ปลาช่อนก็ไซส์สวยอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาเก็บสายบัวไปแกงเนี่ยครับ เนี่ยครับ สายบัว เก็บสายบัวไปแกงกัน ปลาช่อนนาแกงกับสายบัว ได้มาตัวหนึ่งครับ เช้านี้ น่าจะสักครึ่งโลน่าจะ